ค่ะวันนี้เราจะมาถักหมวกหน้าตาแบบนี้กันนะคะ นี่สวยงามทีเดียวเลย อ่าเราก็จะเริ่มถักตั้งแต่ฐานเหมือนเดิมนะคะ เหมือนหมวกแล้วแล้วมาที่เราเริ่มถัก ก็จะถักตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นมานะ โดยการถักโซ่แปดสิบห้านะคะ แล้วเราก็จะถักขึ้นไปเป็นลายนี่นะคะ อ่าทั้งหมดสิบห้ารอบนะคะ แล้วก็จะเริ่มทำการลดลงให้กลายเป็นหมวกนะ พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จะเริ่มมาถัก ตัวปีกหมวกนะคะ อ่าทีนี้อันนี้มันเป็น ใบแรกที่ถักนะคะ พอถักขึ้นไปสิบห้ารอบนะคะ รู้สึกว่าความกว้างของหมวกความสูงของหมวกอะค่ะมันจะสูงเกินไปนะ ทีนี้ใบที่สาธิตนี้นะคะ เราก็จะถักแค่สิบสามรอบนะคะ แล้วเราก็จะเริ่มลดเลยนะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะก็จะ มีเป็นไหมพรมนะคะ เส้นเล็กนะสองเส้นควบกัน แล้วก็ เข็มที่ใช้นะคะขนาด สี่จุดศูนย์ มิลนะคะ เราจะถักโซ่ขึ้นไปนะ แปดสิบห้า ครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ สมมุติว่า เราได้ครบแปดสิบห้าแล้วนะคะอพอเราได้แปดสิบห้า เราก็จะมาเชื่อมกันเป็นวงกลมนะคะ เชื่อมกันแบบนี้นะเป็นวงกลม แล้วเราก็จะถัก โซ่ขึ้นไปสองครั้งนะคะ ถักโซ่สองนะ แล้วเราก็ทำ พอหนึ่งคอนะคะ ลงมายัง หลัก หลักที่ที่เราเชื่อมนี้ไม่ไม่ใช่นะคะต้องเป็นหลักหน้ามันนะคะพันหัวเข็มนะแล้วก็จิ้มลงมา แล้วก็ไปเกี่ยวไหม ได้เป็นสาม ห่วงในเข็มนะคะพันหัวเข็มหนึ่งรอบปลดไปสอง พันหัวเข็มอีกหนึ่งรอบปลดให้หมดเลย อ่าอย่างนี้นะคะเขาเรียกว่าพอหนึ่งคอ อ่าพันหัวเข็ม จิ้มลงมานะ ได้อย่างนี้ พันหัวเข็มปลดไปสองพันหัวเข็มปลดให้หมดเลยนะคะอ่าเราก็จะถักรอบเลยนะเราก็มาเชื่อมกันนะคะ นั่นก็คือรอบที่หนึ่งนะ ซึ่งเราก็ได้ถักไว้แล้วนะคะ อ่านี่นะคะ ก็ถักพอหนึ่งคอทุกหลักเลย ก็มาเชื่อมกัน อ่าทีนี้ รอบที่สองนะเราจะถักโซ่สองนะคะเฮ้ยโซ่สามนะคะหนึ่งสอง แล้วก็สามนะ แล้วก็พันหัวเข็มสองรอบนะคะ รู้สึกอันนี้มันเกะกะจังเลย พันหัวเข็มสองรอบนะคะ แล้วเราก็ มาดูนะ ไอ้นี้คือหลักที่ ตรงกันกับเราขึ้นโซ่สามอันนี้เราไม่นับนะคะเรานับหนึ่ง สอง สามนะ หลักที่สามตรงนี้ค่ะ เราจะไปช้อนมันขึ้นมานะ แล้วก็ไปเกี่ยวไหมมา อ้อมมันมาแบบนี้นะคะ มันจะได้สี่ ห่วงในเข็มนะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ปลดไปสอง พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ปลดไปอีกสอง พันหัวเข็มอีกหนึ่งครั้งปลดให้หมดเลย แบบนี้นะคะ แล้วเราก็พันหัวเข็มสองรอบนะ จิ้มลงมา ใน หลักหน้าของมันนะคะ ไปช้อนนะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ไปเกี่ยวไหมมา อ้อมไป แบบนี้ควักขึ้นมาแบบนี้นะคะ ได้เป็นสี่ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งปลดไปสอง พันอีกหนึ่งครั้งปลดไปอีกสอง พันอีกครั้งหนึ่งปลดให้หมดเลยนะ มันก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วเราก็พันหัวเข็มสองรอบอีก ทีนี้เราก็จะมาช้อนหลักที่หนึ่งนะ อ้อมมาช้อนหลักที่หนึ่ง อย่างนี้นะคะ ไปเกี่ยวไหมมา นี่นะก็จะได้ สี่ห่วงในเข็มนะคะ พันหัวเข็มปลดไปสอง พันหัวเข็มปลดไปสอง พันหัวเข็มปลดหมดเลย ก็จะได้มาลักษณะแบบนี้นะ อ่าพันหัวเข็มสองรอบทีนี้มันจะเหลือ หลักนี้นะ ก็คือหลักที่สองนะเราก็ไป ทำเหมือนเดิมนะคะไปช้อนมันมา เกี่ยวไหม แล้วก็อ้อมมาควักขึ้นมาข้างบน อย่างนี้นะคะ พันหัวเข็มปลดไปสอง เหลือสามพันหัวเข็มปลดไปอีกสอง พันหัวเข็มปลดหมดเลยนะคะ อันนี้เราก็จะได้ลักษณะเหมือนกากบาทนะ หนึ่งอันและอันนี้โซ่สามที่เริ่มขึ้นมานะ อันนี้ก็คือเป็นแพทเทิร์นแล้ว อ่าก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ พันหัวเข็มสองรอบนะ อ่านับมาหนึ่งสองนะเราจะมาช้อนในหลักที่ สามเนี่ยค่ะ ตัวพอหนึ่งคอตัวที่สามนะ เกี่ยวไหมมาจาก เกี่ยวไหมอ้อมมานะ ได้แบบนี้ พันหัวเข็มปลดไปสอง ปลดไปสองและปลดไปสองนะ ก็จะมา หลัก ที่สี่นะคะ เอาเราเริ่มผิดนะคะขอโทษ ขอโทษด้วยนะคะเอาใหม่เอาใหม่ นับผิดนะอันนี้อันนี้คือคือของแพทเทิร์น แรกของเรานะอันนี้เอาใหม่หนึ่งสองอ่ะมาช้อน มาช้อนตรงพอหนึ่งคอตัวที่สามนะ ตัวนี้นะคะ ก็พันหัวเข็มสองรอบอ่ะทีนี้ก็มา ตัวที่สี่ พันหัวเข็มสองรอบ ก็กลับมาตัวที่หนึ่งนะคะ อ้อมมานะ ช้อนมันขึ้นมาแล้วไปเกี่ยวไหม แบบนี้นะคะ ทำเหมือนเดิม ก็จะเหลือตัวที่สองนะ นี่นะคะได้กากบาทมาแล้วอีกหนึ่งตัว คือแพทเทิร์นของมันเนี่ยนะคะจะใช้ พอหนึ่งคอของ รอบที่หนึ่งอะค่ะสี่ตัวนะ มาดูมาดูอีกตัวนะคะ ท่านหัวเข็มสองรอบ นับหนึ่งสอง มาช้อนลงไปในพอหนึ่งคอตัวที่สาม เกี่ยวไหมนะ อ้อมมาควักขึ้นด้านบนนะคะ พันหัวเข็มสองรอบ มาช้อนตัวที่สี่ พันหัวเข็มสองรอบ กลับมาช้อนพอหนึ่งคอตัวที่หนึ่ง เกี่ยวไหมมา แล้วก็มาตัวที่สองนะ อันนี้นะคะ เราก็จะทำแบบนี้นะคะไปจนรอบเลยนะคะ อันนี้นะคะเราก็มาถึงแพทเทิร์นตัวสุดท้ายของเรานะคะเราก็จะเหลือพอหนึ่งคออยู่สี่ตัวพอดีนะ อ่าพันหัวเข็มสองรอบนะคะ เรามาทำช้อนมาตัวที่สามนี่นะ ไปเกี่ยวไหม อ้อมมาควักขึ้นมาข้างบนนะ พันหัวเข็มสองรอบ ตัวที่สี่นะตัวสุดท้าย ทีนี้อ้อมมาตัวที่หนึ่ง แล้วก็ตัวหลักที่สองนะเป็นหลักสุดท้ายเลย อ่าเราก็ทำสำเร็จครบนะคะ ทีนี้ก็มาเชื่อมกันนะ ก็มาเชื่อมตรงตรงด้านบนของโซ่สามที่เราเริ่มอะค่ะ นี่นะโซ่หนึ่ง ไหน หนึ่ง หนึ่งสองสามนะ เราก็มาเชื่อมตรง หลักที่สี่ด้านบนหัวมันนะคะ อ่าประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ แถวแรกของเราก็ออกมาแบบนี้ พอ เอาอันนี้เป็นเป็นรอบที่สองเลยเนาะ อ่าพอรอบที่สามก็เหมือนเดิมนะคะ เริ่มด้วยการถักโซ่สาม นะพันหัวเข็มสองรอบ ทีนี้ จะดูยากนิดนึงนะคะ เราจะทำ ตรงเนี้ยค่ะ ด้านล่างที่อันนี้มันทับอยู่อะ เราจะมา